สวยหรูดูประหยัดน้ำมันและลุยได้ทุกสถานการณ์มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยเต็มพิกัดต้องคันนี้เลยครับ กับ Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้มาในรุ่นท็อปสุดแล้วระบบความปลอดภัยเนี่ยผมชอบมาก เรามาเริ่มดูกันที่ด้านหน้าก่อนเลยครับ กระจังหน้าดีไซน์ใหญ่ โอ อาร์ มาก มาพร้อมกับโลโก้แก้วนะครับ ฝังเรดาร์เซ็นเซอร์ไว้ให้ ไฟ bi-beam โปรเจคเตอร์ไส้ในเป็นสีน้ำเงิน และมีไฟ daytime running light ให้ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะครับ ตัวล้อนะครับมาพร้อมกับล้อขอบ สิบแปด ยางใหม่วิ่งได้อีกยาว มาดูด้านหลังกันบ้างครับท่านผู้ชมมีออปชั่นมากมายนะครับ เห็นดูเรียบๆแบบนี้ดีไซน์งามๆนะ กดออกมานะครับมีฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับ เดี๋ยวพอเราปิดมาปุ๊บดูด้านล่างครับ มีสเกิร์ตมาให้เป็นท่อหลอกสี่ท่อนะ ตัวนี้สวยมากบอกเลยว่าชอบมากเป็นการส่วนตัวไปเลยครับ ตัวนี้มาพร้อมกับพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ full multifunction แล้วดูเลขไมล์สิ คันนี้วิ่งเพียง สามหมื่นหนึ่งพัน จอ touch screen มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ตัวแอร์เป็นแอร์ออโต้แบบ dual zone และพร้อมกับเกียร์ออโต้ ซี วี ที อันนี้ขับง่าย มองขึ้นไปคุณจะเจอกับซันรูฟนะครับ นี่พร้อมไว้ใช้ทุกสถานการณ์เลยนะ คันนี้รับไปเลยครับ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์เริ่มต้น หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์และคันนี้ไม่ดาวน์ไม่ค้ำผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาทตลอดสัญญา ใครสนใจคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลย แล้วเจอกันที่โชว์รูมกอริลลาคาร์เพราะคุณคือคนสำคัญกอริลลาคาร์รักรถรักคุณ ย้ำนะครับ สวยๆแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ